ครับผมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสู่ผู้สู่คนครับผมครับ สวัสดีทางช่อง YouTube ทองศรี YouTube ครับผมครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาช่วงเช้ามาอำเภอชำนิครับพี่น้องมาด้วยอันนี้มาธกสอำเภอชำนิครับผมดูพี่น้องมา รับเงินจากรัฐบาลครับผมมารับกดเงินหน้าธกสครับผม ดูพี่น้อง โอ้ยคนเยอะจริงๆครับพี่น้องผม คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยครับ คนเยอะมากที่มารับเงิน มากดเงินธกสอำเภอชำนิพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูครับผมครับ ดูบรรยากาศ ครับผม ครับบรรยากาศครับผมหน้าธกสครับพี่น้องธกสสายชำนิชำนิครับผม บรรยากาศปู่ย่าตายายมากดเงิน โอ้ คนเฒ่าได้เงิน สนับสนุนไปกระตุ้นเศรษฐกิจครับผมของนายกมาดูคนเยอะมากครับพี่น้อง คนเยอะมาก เยอะมากๆ
เดี๋ยวให้ที่เดี๋ยว
เยอะมากๆพี่น้องเอ๋ยแน่นเลยแน่นเอียดเลย โอ้เข้าแถว
เขามาแล้วกลับก่อน
เข้าแถวเข้าแถวพี่น้องเข้าแถวพี่น้องอำเภอชำนิครับผมฮะอำเภอชำนิครับผม
ไม่เที่ยงไม่บ่ายเป็น
โน่นแหละมาแต่คอยมา
มาเขียนนี่ให้เพิ่น
เอาเขียนก็เดี๋ยวครับพี่น้องโอ้คักเลย โอ้มาคักเลยเนาะพี่น้องเนาะ
คักเลยแหละ
เออโอ้ต่อยาวเหยียดเลย พี่น้องเอ้ยหน้าธกสชำนิครับพี่น้องธกสชำนิ เข้าคิวเบิกหรือเข้าคิวกด
ป้าจะเติมให้แม่ก็ป้าเติมกี่เนาะ ยูทูบปลักมึงเคยใช้หรอ เคยใช้
ครับพี่น้องดูบรรยากาศ รอธกส.เปิดครับธกส.ยังไม่เปิดธกส.ยังไม่เปิดครับพี่น้อง ทางครับก็ทางด้วยครับผมโอ้จริงๆเนาะโอ้ยคักเลย คนรอกดเนาะ โอ้ รอกดก็รอกดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยครับผม ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยครับ ดีใจกับพี่น้องครับผม ที่ ได้รับเงินหมื่นจากรัฐบาลครับผมที่กระตุ้นเศรษฐกิจ โอ้รอคิว รอคิวรอคิวคุณยาย สวัสดีครับมาแต่เมื่อไรครับนี่ มาตั้งแต่เช้านี่ โอ้มาจากไหนครับนี่
สุรินทร์
ฮะ
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์โอ้ มาตั้งแต่เช้า รอกดกระตังนี่ครับนี่ รอกดตังใช่ไหม จะตัวที่เอ็ม ครับดีใจครับคุณยายครับผมดีใจดีใจครับผม ครับ โอ้ครับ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  หักเลย
เจ็ด
วันนี้วันที่3ยังติดคนยังเยอะเนาะพี่เนาะ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ
โอ้เยอะครับผม
ครับ
อยู่นี่นี่หรือยังไงครับนี่
ฮะ
อยู่กันนี่หรืออยู่กับชำนิหรืออยู่ไหน
ก็อยู่เขตชำนินี่ครับ
อยู่เขตชำนินะครับผม
ครับ
ได้ไปย่างครับนี่กดย่าง
อ๋อยังครับยังเข้าแถวอยู่ครับเข้าแถวอยู่ครับ
ยังกำลังเยอะกว่านี้ครับโอ้ครับผมดีใจครับผมดีใจดีใจครับผมดีใจด้วยครับ คุณพี่ไหนมาจากทางไหนคือมา <laughs> โอ้ยหนอ โอ้ ดีใจเนาะพี่เนาะที่ทางรัฐบาล
ครับครับดีใจครับ ใช่ครับ
ครับผมที่ช่วยเหลือ เป็นยังไงครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนี่
ก็ดีครับก็ดีครับ
ดี ครับผม ครับผมครับครับ โอ้ มากๆเลยครับผม รอกด ATM ก็มีทำไมไม่กดอยู่โน่นก็ได้ดิครับ
มัน
มีไหม
เต็มนู่นก็เต็ม
มี นะ
เต็มไหมอยู่นู่นน่ะ
คนเยอะครับคนเยอะ
ไม่เยอะเท่านี้นะครับ
นี่
ครับเพราะตู้มีหลายตู้เรากดได้ครับเรากดได้ครับเราไม่
ตอนนี้นะ
แต่มีอีกตู้นึงมันมีแต่แบงค์ร้อย
ต้องมายืน แบ่งพันเขามีครับ
เมื่อวานก็
ตู้ออมสินนะตู้ออมสิน
ไป
เขาก็
ไปนู่นครับ
ครับก็มีดีก็เราจะมายืนรออยู่นี่นะครับไปตู้ไหนเราก็กดได้ครับ ใช่ ผมก็ไปกดอยู่โน่นแหละ
นี่
ครับ ครับเต็มครับผม เต็มเลยครับพี่น้องมารอ ไม่มี ATM กับเขานี่พี่
ไม่อะมาทำสมุดใหม่
โอ้มาทำสมุดใหม่โอ้ต้องรออีกนาน
เออจังหวะเนี่ยก็สิกลับบ้านก่อน
<laughs> ต้องรออีกนาน ครับผม แต่ทำได้รับ ไหม
ยังเลย
ยังนี่มาทำ
วันที่30
อ๋อวันที่30ครับผม
ใน โทรศัพท์ก็แจ้งว่าวันที่30
วันที่30ครับ
แต่ว่าก็จักกี่ได้ขึ้นไม่ได้นะ
ก็เราก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะพี่เนาะ
<laughs> อะไร
ทำใจไว้ก่อนตัวนี้
ถ้าได้ก็ดี
ใช่ได้ก็ดีก็ดีใจด้วยเนาะ
<laughs> พอได้ต่อชีวิต
ครับผมแต่ต่อชีวิตดีดีใจดีใจที่รัฐบาลก็ช่วยเหลือเราเนาะ ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย
คืออัศจรรย์เลยก็เป็นพัน
อาจารย์คนนี่ขนาดอำเภอนี่นะทางนางรองเนาะที่ว่าโอ้โหตลอดไหนตลอดหนึ่ง เยอะจริงๆ
ทำยังไงเนาะ
ครับแมน
คนเราก็ต้องอยากได้กันทุกคน
พี่น้องปู่ย่าตายายก็ คนที่ไม่เคยได้ก็ได้ก็ดีใจเนาะดีใจดีใจด้วยครับผมดีใจดีใจ
ต้องใส่แมสทุกท่านนะครับ ต้องมีแมสใส่นะครับ เพราะว่าด้านในอากาศไม่ถ่ายเทนะครับ
ครับผมครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมทางช่อง YouTube ทองศรี YouTube ครับดีใจกับพี่น้องครับผมครับ ที่ ท่านทางคณะรัฐบาลเขาได้ จ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้อง ประชาชนคนไทยครับก็ถูกจุดครับพี่น้องครับผม ถูกจุดครับพี่น้องก็คนที่ไหนที่ ไม่เคยได้ก็ดีใจครับผมเงินหมื่น ครับ อย่างผมเองก็ดีใจครับผมดีใจดีใจที่รัฐบาลช่วยเหลือ ถูกจุดครับผมครับผมท้ายสุดสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ทองศรี YouTube ครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ